เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับไร่ฟักทองของลุงกับป้านะฮะไร่ฟักทองของลุงกับป้าก็
อืม
ไม่ไหว
ฟังให้เป็นเรื่องบันเทิงนะครับผม
ก็เปิดหน้า
อืม
เพราะว่า
ไม่ไหวแล้ว
เอามาเนี่ยก็หาที่มาที่ไปได้ยาก
อืม
แต่จากที่อ่านมาเรื่องนี้ก็ขนลุกดีอ่ะเรื่องเนี่ยเขาจั่วหัวมาว่าถ้าปีนี้ฟักทองไม่โตเราก็คงจะซวย
อืม
เรื่องที่จะเล่าต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับลุงแซมกับป้าเจสนะครับลุงแซมกับป้าเจสเนี่ยเหมือนเป็นชาวไร่ชาวสวนในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งที่อยู่ในรัฐที่ห่างอาชีพเขาเนี่ยก็คือเป็นคน
อืม
ปลูกฟักทองนะครับผลผลิตเกี่ยวกับฟักทองเลยเป็นสวนฟักทองเป็นไร่ฟักทองหลักๆเลยในการค้าขายก็คือช่วงวัน halloween เพราะช่วง halloween ก็คือฟักทองก็จะขายดีแบบเทน้ำเทท่าเลย
อืม
ซึ่งมันก็เป็นอย่างเงี้ยดีมาทุกปีนะก็คือเหมือนลุงแซมกับป้าเจ๊ก็คือปลูกฟักทองแล้วขายดีทุกปีครับไม่มีปีไหนติดขัดเลยจนมาปีเนี้ยที่ลุงกับป้าแกคุยกันว่ามันติดขัดมากเพราะว่าฟักทองไม่โตแล้วก็มันกำลังจะเข้าใกล้เดือนตุลาแล้ว
อืม
อืม
ฟักทองก็เหมือนแบบเหมือนโตไม่เร็วพออ่ะส่งขายไม่ได้มีแต่ลูกเล็กๆถ้าเกิดว่ายังมีปัญหาแบบนี้อยู่เนี่ยก็คงขายไม่ทันวัน
อืม
halloween แน่นอน เขาก็เครียดกันคุณลุงคุณป้าเครียดจนแบบว่าต้องไปกู้หนี้ยืมสินจากธนาคารมาอะไรเงี้ยแล้วก็มา พัฒนาที่ดินมาพัฒนาอุปกรณ์การเกษตรให้มันดีขึ้นมาโรยปุ๋ยโรยอะไรให้มันดีขึ้น
อืม
ทีเนี้ยอยู่มาอยู่ไปเนี่ยวันหนึ่งช่วงที่ลุงแซมกับป้าเจสเขาเข้านอนแล้วลุงแซมเนี่ยแกนอนไม่ค่อยหลับแกเครียดนะแกก็หลับหลับตื่นตื่นทีนี้แกก็ได้ยินเสียงเหมือนคนอ่ะเดินรอบบ้าน
อืม
จ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บเดินรอบบ้านแล้วก็ได้ยินว่ามันเหมือนมีคนอ่ะเดินอยู่ในสวนฟักทองทีเนี้ยด้วยความที่ชาวไร่ชาวสวนในหมู่บ้านนะเขาก็มักจะมีปืนติดไว้ที่บ้านอยู่แล้ว
อืม อืม
ลุงแซมแกก็ลุกขึ้นมาจากเตียงลงไปชั้นล่างยกปืนขึ้นมาปืนเป็นปืนไรเฟิลไม้แกใส่กระสุนพร้อมเลยแล้วก็ออกไปเดินรอบบ้าน ดูว่ามีใครแบบจะมาขโมยอะไรแกหรือเปล่าก็เดินตรวจเดินดู
อ่ะฮะ
ถือปืนเดินลาดตระเวนดูรอบบ้านก็ไม่เจอก็ไม่มีเสียงเดินไม่มีอะไรไม่มีที่มาของเสียงตามหาเสียงไม่เจอทีนี้พอออกไป ตรวจสักพักแล้วไม่เจอก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวเข้าบ้านนอนต่อแล้วกันคงไม่มีอะไร
อืม
จังหวะที่กำลังจะเดินเข้าประตูบ้านเหมือนสวนแกจะอยู่ทางขวามือแก
อืม
หางตาแกแกเห็นเหมือนเงาตะคุ่มตะคุ่มเว้ยเงาตะคุ่มตะคุ่มอยู่ที่สวนแก
อืม
แกเห็นแวบหนึ่งแกอะไรเคลื่อนไหววะมันเหมือนมีอะไรดำๆเป็นเงาดำๆอยู่ในสวน
อ่า
ด้วยสัญชาตญาณแกขโมยแน่นอนแกเอาปืนขึ้นบ่าแล้วจ่อไปเลยจ่อไปที่เงาพอเล็งปืนได้เท่านั้นแหละเฮียไอ้เงานั้นแม่งลุกขึ้นแล้วแม่งวิ่งเลยวิ่งอยู่ในสวนแกแกก็เห็นแล้วว่าเงาเนี่ยไอ้เหี้ยอันนี้คนเลยมันก็วิ่งหนีแกก็เล็งปืนแล้วแกก็ตะโกนหยุดมึงหยุดหยุดเดี๋ยวนี้มึงเป็นใครหยุดเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
มันก็ยังวิ่งอยู่ในสวนแกเหยียบฟักทองแกเละไปหลายลูก
อืม
ด้วยความที่มันไม่หยุดแกก็เลยตัดสินใจเล็งไปที่เงาและแกก็ยิงหนึ่งนัดโป้งแต่เงานั้นมันหยุดเลยร่วงลงกับพื้นเลย
อืม อืม
คือไม่รู้แกไปแม่นมาจากไหนแต่พอเดินเข้าไปใกล้ๆปรากฏว่าเป็นคนจริง
อืม อืม
ๆแล้วเข้าเต็มหัวเลยหนึ่งนัด
อืม
อ้าว
สมองกระจายเลยไอ้ศพที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งผู้ชาย
อืม
อืม
นอนจมกองเลือดอยู่ตรง ฟักทอง ที่แกปลูกไป
อืม
ป้าเจสเนี่ยแกได้ยินเสียงปืนและแกได้ยินเสียงตะโกนโวยวายแกก็วิ่งออกมาดู
อืม
แกก็กลัวสามีเป็นอะไรอ่ะพอป้าเจสวิ่งมาดูศพ เจอศพ ป้าแม่งทรุดเลยเพราะป้าบอกว่าไอ้หนุ่มคนนี้ชื่อไอ้ไม้
อืม
อืม
อา
ไม้เนี่ยเป็นลูกของเจ้าของไร่ฟักทองอีกไร่หนึ่งที่อยู่คนละหมู่บ้าน
อืม
อ้าว
และไอ้ไม้เนี่ยพอลุงแซมแกไปดูศพอะนะปรากฏว่าในมือไอ้ไม้เนี่ย มันถือเหมือนกับเป็นถุงอะไรสักอย่างดำๆแกก็เลยงัดมือออกมาดูแล้วก็ดูถุงปรากฏว่าข้างในอ่ะมันเหมือนเป็นสารเคมีอะไรบางอย่างเป็นผง
อืม
แล้วแกลองตรวจดูแกก็เลยรู้ว่าเนี่ยไอ้ผงแบบนี้มันคือผงที่ทำให้หน้าดินเสีย มาวางเหมือนมาวางยาในไร่เพื่อให้ฟักทองของแกปลูกไม่ขึ้นแกคิดอย่างนี้เหมือนเป็นการขัดขาทางอาชีพทางธุรกิจแกก็แค้นเลยทีนี้โกรธแค้นมากแกกะไม่แจ้งตำรวจไม่อะไรเลยเว้ยก็คือแกก็เลยบอกว่าป้าเจสนะบอกป้าเจสว่าเฮ้ยตั้งสติดีๆ แล้วเข้าไปในโรงนาไปหยิบพลั่วมา
นั่นฝังทำปุ๋ยไปเลย
ฝังตรงนั้นเลยนะตรงที่นอนตายอ่ะ
อืม
ฝังขุดดินปุ๊บเอาศพลงไปฝังแล้วก็เอาฟักทอง ที่ยังพอจะโตได้อยู่มาวางไว้ข้างหน้าทีเนี้ย3
อืม
วันต่อมาไอ้ลุงแซมเขารู้อยู่แล้วว่าพ่อเด็กเนี่ยมันต้องมาตามหา
อืม
ลุงแซมรู้อยู่แล้วพ่อเด็กต้องมาตามหาแน่นอนแกก็เลยรอที่บ้านเลยมันเป็นจังหวะช่วงที่ป้าเจสแกออกเข้าเมืองไปทำธุระ แล้วจังหวะนั้นก็คือพ่อของเด็กคนนี้มาที่บ้านของลุงแซมก็เชิญเข้ามาที่บ้านปรากฏว่าพ่อเด็กก็เอาป้ายประกาศคนหายมาให้เนี่ยลูกผมหายเนี่ยเห็นหรือเปล่าหาลูกไม่เจอ3 วันแล้วแจ้งตำรวจแล้วอะไรแล้วไม่เจอไม่รู้ไปไหนแล้วลุงแซมก็ถามว่าเอ้ยแล้วทำไมคิดว่าเขาจะมาหมู่บ้านผมล่ะทำไมคิดว่าจะมาผ่านแถวนี้อะไร
อืม
เหมือนพยายามคุยแบบนอกลู่นอกชนอ่ะแบบลูกนอกลูกชนหน่อยอ่ะ
อืม
อืม
เหมือนพยายามแบบเหมือนประมาณว่าเอ้ยกูรู้นะว่ามึงจ้างลูกมึงมาให้มาทำลายไร่กูอะไรก็คุยกันไปคุยมาหน้าบ้านปรากฏว่าก็ชวนกันเข้าบ้านไปคุยต่อในบ้านทีนี้มันเป็นจังหวะที่ป้าเจสเขากลับมาพอดีป้าเจสเนี่ยเปิดประตูบ้านมาคือช่วงเวลามันผ่านเลยไปไม่รู้ เป็นชั่วโมงแล้วมั้งแต่ป้าเจสเพิ่งกลับมาแล้วมาเจอว่าสามีแกลุงแซมกำลังหั่นเนื้อบางอย่างใส่ลงไปในถุงปุ๋ย
อืม
อืม
หั่นหั่นหั่นเฉือนเฉือนใส่ถุงปุ๋ย
อืม
แล้วแกก็ชวนป้าเจสว่าเนี่ยไปเอาไปฝังใกล้ๆลูกมันช่วยกันขุดต่อขุดอีกหลุมหนึ่งใกล้ๆกันเลยใกล้ๆกับลูก
อืม
ของคนนี้ที่ตายแล้วก็ฝังกลบดินเรียบร้อยป้าเจสเนี่ยแก แกกลัวแกมือสั่นแกตัวสั่นทั้งตัวแต่ด้วยความแกก็กลัวสามีแกนะแกก็เลยต้องทำตามทีนี้หลังจากนั้นน่ะผ่านไปน่าจะร่วมเกือบเดือนนะช่วงกำลังจะเข้าช่วง
อืม
halloween แล้ว
อืม
ปรากฏว่าตำรวจบุกมาที่บ้านลุงแซม
อืม
อ่ะ
แล้วก็จับลุงแซมได้เพราะว่ามีเหมือนมีคนตามสืบ เหมือนเป็นคนที่มาจากธนาคารทางธนาคารเขาสืบมาว่าแบบเฮ้ย เนี่ยไม่ส่งหนี้ที่ธนาคารเลยนะก็เลยมาสืบดูแล้วก็ปรากฏว่าเหมือนมีอะไรแปลกๆแล้วก็มีเรื่องคนหายด้วยอะไรเนี่ย
อืม
เขาก็เลยไปแจ้งเบาะแสตำรวจแล้วตำรวจก็ตามสืบปรากฏว่ามีคนเห็นว่ามีลุงแซมแบบน่าจะเป็นคนสุดท้ายที่ได้คุยกับคนนู้นคนนี้เราก็ตามสืบจนเจอตัวลุงแซมแต่ด้วยระยะเวลาที่มัน
อืม
นานแล้วนะ เกือบเดือนสุดท้ายตำรวจก็บุกมาจับปรากฏว่าลุงแซมเนี่ยก็ถูกจับรับสารภาพทั้งหมด
อืม
ซึ่งสิ่งที่ทำให้ตำรวจแน่ใจอีกอย่างหนึ่งว่าลุงแซมน่าจะเป็นคนฆ่าเพราะว่า ไร่ของลุงแซม ฟักทองแม่งไม่โตสักลูกเลย
อืม
แต่มันจะมีฟักทองอยู่3แถวเว้ย ที่แม่งโต
ที่
ผิดปกติโตแบบ แม่งลูกใหญ่มาก
อืม
อยู่ประมาณ 6-7 ลูกอ่ะซึ่งตอนเขาฝังศพเนี่ยเขาฝังสองจุดเพราะงั้นฟักทองมันควรจะขึ้นแค่2แถวแต่ว่าเนี่ยมันมีฟักทองเพิ่มมาอีกแถวที่โตแล้วตำรวจไปค้นบ้านดูเลยปรากฏว่าไม่เจอเมียแกไม่เจอป้าเจส
อืม อ่ะ
อืม
เชี่ย
ก็คือป้าเจสคือ ฟักทองแถวที่3
เหี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็คือแกฆ่าเมียตัวเองด้วยอาจจะเพราะรู้สึกว่าเมียตัวเอง
บอกตำรวจอะไรเงี้ย
ไปบอกตำรวจ แกระแวงแกกลัว แกอะไรสักอย่างแกก็เลยฆ่าเมียตัวเองไปด้วย เรื่องก็ประมาณนี้นะครับ
เรื่องแม่งพีคเรื่องแม่งพีค
ไอ้เหี้ย
ปี
เกินไอ้สัส
จะ
เออ
สัตว์
กูคิดว่าเมียแกไปแจ้งตำรวจ แล้วลุงก็เลยโดนจับเปล่าไอ้เหี้ย
ไม่ทันได้แจ้ง
ไม่ทันได้แจ้ง
ไม่ทันได้แจ้งแต่เหมือนคนที่มาเห็นน่ะเหมือนเขาเห็นว่าฟักทองโตผิดปกติตรงจุดนั้นด้วยเขาสงสัยว่าทำไมถ้ามันจะโตทำไมมันไม่โตทั้งไร่วะ
เออ
อืม
เก็ตไหม
เออ
ทำไมมันไม่โตทั้งไร่ทำไมมันโตแค่จุดนั้นแล้วมันเป็นแค่2จุดที่คนหายแต่มันมีจุดนึงโผล่มาอะไรเงี้ย เขาก็เลยสงสัยแล้วก็ลองตามสืบเข้ามาก็เจอนะปุ๋ยชั้นดีครับผม เนี่ยประมาณนี้ยังไงกันบ้างคืนนี้ร้อนไหมร้อนไหมร้อน
ลุงงานไม่เนียบเลยดรชิโร่บอก
อืม
โรงงานไม่เนียบเลย ลุงมั่งไม่ฝังหลังบ้านนะลุงมั่งฝัน ลุงแกไก่แล้วเหรอว่าเอ๊ะทำปุ๋ยไปเลยกัน
อืม
แล้วไม่กระจายไม่กระจายทั่วด้วยนะไอ้สัส
จุดเดียว
สดทุกคืนพฤหัส3 ทุ่มครึ่งที่ YouTube วงเล่า by Playstayhome กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเราจะมอบความหลอนให้คุณถึงที่นอน